ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋ามาพบกับกบอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะกบจะพาเพื่อนๆออกไป ซื้อของนะคะ เป็นร้านขายของแบรนด์เนมหลายๆหลายๆแบรนด์นะคะ แต่เป็นร้านขายของแบรนด์เนมที่ราคาย่อมเยานะคะ พอดีเนื่องจากนี่ เหตุเกิดนะคะ จริงๆกบอ่ะ ไม่ได้ไปเดินร้านนี้นานมากตั้งแต่สถานการณ์แบบนี้นะคะ แต่ว่าเนื่องจากนี่ <laughs> สิ่งที่เขาทำให้เราจะต้องออกไปหาซื้อนะคะ นั่นก็คือเข็มขัดสามีนั่นเองนะคะ ก็ขาดนะคะ แบบนี้เลย ก็เลยจะต้องซื้อนะคะ ก็เลยว่าก็จะพาไปร้านน่ะ ร้านนี้นะคะ เข็มขัดไปหาดูเข็มขัดให้สามีด้วยนะคะ ไปกันค่ะเพื่อนๆจ๋าไปด้วยกันกับกบนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะมี TJ Maxx ด้วยนะคะ TJ Maxx นี่ค่ะร้าน Ross นะคะ ที่กบจะพามา ข้างๆก็จะเป็น TJ Maxx นะคะ TJ Maxx เนี่ยก็เป็นที่คุ้นหูของคนที่นี่นะคะ TJ Maxx ก็คล้ายๆกับ Ross นะคะเพื่อนๆจ๋า แต่วันนี้กบจะพาเพื่อนๆเข้าไปใน Ross เนาะ นั่นนี่ค่ะ TJ Maxx ก็เป็นเหมือนกันนะคะ เอ้าที่แรกเขาเปลี่ยน ผู้ชายอยู่ฝั่งนู้นเนาะ ก็จะมีรองเท้า ฮะ เอาเดินไปก่อน
ใส่ได้ปะใส่กระเป๋า ใส่ได้ปะ
ไม่ เข้ามาถึงก็จะเป็นโซนรองเท้านะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ก็จะมี พูม่า ก็จะเป็นรองเท้าแบรนด์เนมเนาะ เนี่ยค่ะพูม่า มาดูรองเท้าคู่นี้เท่าไหร่39 เหรียญ เนี่ยค่ะพูม่าเนาะ อันนี้ก็จะเป็น รีวาย มาดูดิมาดูดิ รีวายนะคะ19 เหรียญนะคะรีวาย นี่รีวาย19 เหรียญนะคะเพื่อนๆจ๋า สวย ฮะ โอเคแล้วเดินต่อไป ก็จะมีหลายแบรนด์เนาะ นี่มีเกตด้วย เกตอยู่ที่48 เหรียญนะคะ เกตนะคะอันนี้รองเท้าเกตนะคะ อันนี้ก็จะเป็น โปโลนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ สีแดง อันนี้ก็จะเป็นโซนรองเท้าเนาะ กบก็พาเพื่อนดูทุกโซนนะ โอเคแล้วก็จะ เป็น ถุงเท้านะคะตรงนี้ก็จะเป็นถุงเท้ารองเท้าแตะ นี่รองเท้าแตะก็จะมีหลายแบบเลย เนาะ ก็จะมีรีบอกนะคะ ก็ไม่แพงนะทอมมี่นะคะ รองเท้าแตะทอมมี่เท่าไหร่มาดูซิ ไม่มีราคา ไอ้ไม่เห็นนะราคา นี่ก็จะมีเป็นเกตนะ รองเท้าแตะเกตก็มีนะคะเพื่อนๆจ๋า13 เหรียญ นี่ ก็ มีรองเท้าแบรนด์เนมเยอะเนาะ นี่ก็จะเป็นรี วายนะคะมาดูคู่นี้ว่าเท่าไหร่12 เหรียญนะคะ ถือว่าราคาไม่แพงนะ ไป อันนี้ก็จะเป็นถุงเท้านะคะ หรือว่าหนูจะเอาถุงเท้าแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวกบขอดูถุงเท้าก่อนแป๊บนึงจะเอาวันนี้นะคะ ของพูม่า ราคา8 เหรียญเนาะ799ก็มีถุงเท้าหลายหลายแบรนด์เนาะหลายยี่ห้อ มีแบบพวกชั่วแบบ skincare นะคะไปเห็นไปเถอะนะหนู โซนนี้ก็จะเป็นแบบ skincare ต่างๆเนาะ แป้งแต่งหน้าแบบ เซ็ต สีทาเล็บเซ็ต อันนี้เท่าไหร่มาดูซิ ชุด6 เหรียญนะคะเพื่อนๆจ๋าสวยงามก็น่ารักดีเส้นนี้ ไป อันนี้ของผู้หญิง โซนนี้มันเป็นโซนของผู้หญิงนะคะก็จะมี พวก skincare มีหมวกเนาะ หมวกต่างๆอุ้ยใบนี้น่ารักจังเลยคิ้วอ่ะ ก็จะมีกระเป๋านะคะอันนี้ก็จะเป็นโซนกระเป๋าเนาะ โซนกระเป๋าถอยหลังมานี่ก็จะเป็นกระเป๋ามาดูกระเป๋ากัน กระเป๋าก็มีต่างๆอุ้ยมีแต่มีน่ารักอันนี้ใบนี้น่ารักมากเลย มันก็มีหลายแบรนด์นะถ้าเรามีเวลานะถ้าเรามีเวลาเราก็จะเลือกนะคะแบบใช้เวลาในการ ดูนะเพื่อนๆใบนี้ของยี่ห้ออะไรอยากรู้ ไม่มียี่ห้อทำคล้ายๆหลุยส์วิตตอง เขามีเวลาก็เดินดูนะคะก็จะเป็นโซนกระเป๋านะ กบก็จะถ่ายนิดๆหน่อยๆนะเพราะว่ากบจับมาดูอันนี้ใบนี้ของเกตใช่ไหม ใบนี้ของเกตนะคะ มาดูกันราคาเท่าไหร่9 เหรียญนะคะใบนี้นะ39 เหรียญก็ถือว่าโอเคนะ ก็ถือว่าสวยนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ถือว่า ราคาไม่แรงเนาะ โอเคไปที่รัก อันนี้ทอรี่ไม่ใช่นึกว่าทอรี่ตกใจ โอเคไป อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเหมือนกันไม่เอาหรอกที่รักหนูจะไปดูอย่างอื่นฝั่งนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะโซนนี้มันก็จะเป็นเห็นไหมอาดิดาสเนาะเสื้อแจ็คเก็ต ใช่ราคามาดูแจ็คเก็ตตัวนี้29 เหรียญนะคะ30 เหรียญ900โอเคมันก็จะมีเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าร้านใหญ่กบจะให้เพื่อนๆดู ก็คือเยอะมากนะคะมีฝั่งที่กบอยู่เนี่ยเป็นฝั่งของผู้หญิงเนาะฝั่งผู้ชายก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ มันก็จะมีรองเท้าเสื้อผ้า ต่างๆนะรองเท้าเสื้อผ้า รองเท้าเสื้อผ้า กางเกงเสื้อผ้าต่างๆแล้วก็จะมีโซนของตกแต่งบ้านก็อยู่ฝั่งทางนู้นนะ นี่ค่ะมันก็จะมีโซนเป็นอันนี้ก็เป็นของเด็กนะคะเป็นเสื้อผ้าเด็กรองเท้าเด็ก แจ็คเก็ตเสื้อผ้าต่างๆแล้วก็เป็นของเด็กนะคะ นี่โซนนี้ก็เป็นโซนของเด็กนะคะเพื่อนๆจ๋ามาดูรองเท้าเด็กน่ารักมาก รองเท้าเด็กน่ารักนะคะ รองเท้าเด็กน่ารัก ดูดิ อันนี้ก็จะเป็นโซนเด็กนะคะ โอเค นี่ค่ะก็เป็นพวกเสื้อผ้าหน้าหนาวของเล่นเด็กของเล่นเด็กก็อยู่ตรงนู้นเนาะ อันจะเป็นของเล่นเหมือนกันนะ ของเล่นของเบบีนะคะ เนี่ยค่ะฝั่งนู้นก็จะเป็นกรอบรูปนะคะก็คือมันมีของแบบเยอะมากเนาะนี่เห็นไหมมันก็จะมีพวกโซฟาพวกเขาต่างๆมาขายนะ อันนี้ก็เป็นโซนของน้องหมานะคะ ที่นอนเนาะ ไป ฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องครัวนะคะ เครื่องครัวต่างๆนะคะมีให้เลือกเยอะเลยแล้วก็ไม่แพงด้วยนะคะ ไม่ไปดูหม้อหน่อย นี่ วัด เนี่ยค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นของที่ใช้ในครัวนะคะมีหม้อมีกระทะนะคะอุ้ยอยากดูหม้อใบนี้กระทะใบนี้จัง คล้ายๆของหนูเลยอะที่รัก 19 เหรียญราคาเดียวกัน คล้ายๆที่กบมีเลยนะคะมาดูหม้อใบนี้ดิเท่าไหร่อ่ะ17 เหรียญนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น อันนี้มีดนะคะ ก็จะเป็นเครื่องจานเนาะมาดูจานหน่อย99 เซนต์นะคะ โอ้ ถือว่าโอเคเลย จานใบนี้นะคะ เอานะมาดูใบนี้อ่ะอันนี้มัน4 เหรียญ5 เหรียญ เออทำไมไม่มีช้อยให้หนูเลือกเลยอ่ะมีแค่เดียว นี่ไงนู่นไม่ใช่ มาดูแบบแป๊บนึงมาดูถ้วยนี่อ่ะ โบนี้เท่าไหร่อ่ะ99 เซนต์ same thing โอ้ไปทำอะไร ที่บ้านเรามีไซส์นี้เนี่ยอยากไซส์น้ำจิ้มเนาะ มันก็จะมีแบบนี้นะคะ อันนี้5 เหรียญนะคะ เอาไปใส่สลัดเนาะ มาดูตรงนี้แป๊บหนึ่งนะที่รัก ใบนี้เท่าไหร่อยากรู้ ใบนี้4 เหรียญนะคะ แบบนี้น่ารักเหมือนกันนะคะเป็นช้าง ที่ใส่อะไรไม่รู้นะ8จริงๆ8 เหรียญเนาะเหลือ4 เหรียญ อันนี้ก็จะเป็นที่วางบวกทัพพีนะคะ หรือวางอะไรวางทัพพี เห็นไหมคะกบอยู่ที่นี่ได้นานนะสามีกบก็จะทิ้งกบไว้ที่นี่ อันนี้ก็จะเป็นพวกวางแก้วน้ำเนาะ คือกบจะอยู่ที่นี่ได้นานมากพวกกบจะชอบดูนู่นดูนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกกรอบรูปพวกตะกร้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นกรอบรูปเหมือนกันเนาะ ถ้ากบหมุนกล้องไปมีครกด้วย ครกอะไรเอ่ยกี่บาท ไหนหนูไม่เห็นน่ะที่รัก How much ที่รัก300 บาทโอ้ครกไม้นะคะ มีสากให้เราด้วยเล็กๆ
ที่ผีก็
อ่ะฮะ ฝั่งนู้นก็จะเป็น พวก ไม่แต่มันเปลี่ยนหนูอยากได้ที่มันเปลี่ยนได้อะ กบอยากได้แบบนี้นะคะที่แบบว่าเติมได้อย่างเงี้ยที่รัก เติมได้
แต่มันได้แล้ว
ไม่รู้อ่ะหนูก็ไม่รู้ นี่ก็จะเป็นแก้วเครื่องดื่มนะคะโอ้ของที่รักน่ารักเอาใส่ พริกป่น น้ำส้มเซฟก๋วยเตี๋ยว เอาไปใส่เซตก๋วยเตี๋ยวเนาะ <laughs> ที่รักเอาไปใส่เซตก๋วยเตี๋ยวพริกป่น เครื่องทำก๋วยเตี๋ยว นี่ก็จะเป็นพวกแก้วไวน์นะคะ เหยือกนะคะถ้ากบสายกล้องเร็วไปกบต้องขออภัยนะคะเพื่อนๆจ๋า โอเคไปกันไปต่อไปต่อไปต่อ นี่ไงที่ใส่ แต่หมุนไม่ได้ โอเคไปต่อไปต่อไปนี่ค่ะมันก็จะมี พวกของตกแต่งในครัวในบ้านเนาะ พวกโต๊ะพวกลิ้นชักก็มีเสื้อผ้าของผู้หญิงโอเคตรงไป มันจะมีดอกไม้ปลอมนะคะ มาดูนี่ น้องเต่านะคะน้องเต่าโชว์นะคะ เนี่ยที่กบ คือที่นี่มันบ้านเราก็ถือเนาะเพื่อนๆจ๋าแต่ที่นี่เขาเป็นของตกแต่งบ้านอ่ะกบก็เนาะ เราก็อย่าไป ซีเรียสกับพวกเขา แต่เรา มองข้ามไป ถ้าเรามองแบบทุกเรื่องให้มันเป็นแบบซีเรียสมัน ก็จะเครียดเปล่าๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของตกแต่งพวกเทียนหอมพวกอะไรเนาะ โต๊ะทำงานที่รัก โต๊ะพับนะคะ กรอบรูป ฝั่งขวามือก็จะเป็นพวกเทียนหอมนะคะ ฮะ ฮะ อ๋อ ไม่หรอกที่รัก ที่ใส่พวกจิวเวลรี่พวกเมคอัพของกบอยู่ในห้องน้ำสามีบอกเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยน โซนนี้ก็จะเป็นโซนรองเท้าของท่านชายนะคะ อันนี้ของอะไรอะ Reebok 32 เหรียญ Reebok ของผู้ชายเนาะ ที่รักมานี่ไงที่รักเข็มขัดที่รักอยู่นี่ นี่เข็มขัดของที่รักอยู่นี่ ก็จะเป็นโซนนี้ก็จะเป็นตรงนี้ออกกำลังกาย อุปกรณ์ออกกำลังกายเนาะ นี่มาดูรองเท้าฝั่งนี้หน่อยนิดนึงเนาะ Reebok รู้สึกว่า Reebok จะเยอะมากเลยนะคะ กบเห็น Reebok แบบเยอะมากเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าท่านชายเหมือนกันถุงเท้า มาดูถุงเท้าสิของผู้ชายอันนี้คู่ยาว10 เหรียญนะคะ Adidas Puma เนาะ แล้วก็ Under Armour ก็มีนะ ก็มีหลายยี่ห้อนะคะเพื่อนจ๋ามีโคลัมเบีย มีทอมมี่นะคะ แล้วแต่เราจะเลือกมีแชมเปี้ยนเนาะ มีรีวายด้วย ไซส์ L อยู่ นางก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรองเท้าเหมือนกัน กางเกงเสื้อผ้านะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าก็ กบก็พาเพื่อนๆมา ชมนิดๆหน่อยๆเนาะส่วนมันก็จะเป็นพวก ชั้นในชายนะคะ ต่างๆ โซนนี้เนาะจะเป็นเสื้อกับชั้นในชาย โอเคปะ กบได้แค่2ชิ้น สรุปได้แค่2ชิ้นจานกับถุงเท้า <laughs> โอ้รองเท้ามีของผู้ชายมีเกตด้วยนะ เท่าไหร่อ่ะ30 เหรียญ ปะ นางไม่ได้อะไรเลยนะคะคุณสากบ ไปต่อคิว โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าก็ พาเพื่อนๆมาชมนิดๆหน่อยๆเนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะอันนี้เสื้อผ้าเป็นเซ็ตมาดูดิ ดูคิว <laughs> เยอะมากสาบอกว่าที่รักเธอซื้อแค่2ชิ้นเองนะ <laughs> ยังไงกับลายคะ คุณคิดยังไงกับคิวคะ
ทำอะไรได้
<laughs> อันนี้ก็เป็นกระเป๋าตังค์เนาะ กระเป๋าตังค์ต่างๆกระเป๋าตังค์นะคะกระเป๋าตังค์ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า คนเยอะมากตอนนี้แค่ เที่ยงนะ จะเป็นน้ำหอมนะคะ น้ำหอมต่างๆ